สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ที่เป็น เอฟ ซี ของ MamaTang farm นะครับ ตอนนี้ก็แพ็คของนะครับ ขึ้นหลังรถและเตรียม เอาไปปลูกเพิ่มนะครับ ของ ช่วงสัปดาห์นี้วันแม่นะครับ วันหยุดวันแม่ นะครับ ก็ให้ ดูบรรยากาศนะครับที่ที่ฐานตั้งมั่นที่ในกรุงเทพนะครับ ที่ที่นนทบุรีนะครับ ก็บรรดาเหล่าต้นไม้ตัวน้อยที่เราเตรียมไว้ ก็จะพักอาศัยอยู่ที่นี่นะครับ ให้เราได้เห็นด้านหลังนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับทีมงานนะครับ MamaTang farm นะครับ ครับนี่ก็เป็นต้นไม้ที่เราขึ้นหลังรถรอไปแล้วนะครับ นะครับ ก็เอาพวกทุเรียนพวกไม้ผลนะรอบนี้ไม้ผลไปเยอะหน่อยนะครับ อันนี้ก็ด้านข้างบ้านนะครับ ที่เป็นต้นไม้เดิมที่เราเตรียมไว้ปลูกปลูกไว้ที่นี่ด้วย อันนี้คุณแม่ให้มานะครับ ต้นกระเจี๊ยบออกดอกแล้ว แต่ไม่เอาไปกินนะครับ เก็บฝักเดี๋ยวมาเพาะเพิ่มนะครับ กระเจี๊ยบฝักนะครับ ข้างในก็มีส่วนใหญ่ฟากนี้เป็นไม้ ไม้กินได้ไม้ผลนะครับนี่ก็ในรถนะมีต้นทุเรียนละ มะม่วง มีทุเรียนมะม่วงนะครับ แล้วก็ไม้ป่าที่เราเตรียมไป นะครับ มีหลายอย่างเลยนะครับ เต็มเลย ว่านหางจระเข้เข้าไปด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนด้านนี้นะครับ ด้านนี้ก็เป็นส่วนใหญ่จะเป็นไม้ที่เราขอมานะครับ จากของกรมป่าไม้นะครับ ขอมา แล้วก็มีต้นไม้ ผลที่เราซื้อมาเพิ่ม ทุเรียนก็เอามาเตรียมไว้เพิ่มหน่อย นะครับ นี่หลายเยอะเลย ว่านก็มีนะครับ หลากหลาย นะครับ รอให้โตนิดหนึ่งทยอยทยอยนะครับ แอะที่บ้านผมก็มีนะครับ ต้นมะละกอนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยออกลูกแฮะนะ สงสัยสงสัย เอ่อนะครับอ่าคุณโชคดีนะครับ อันนี้คือยามนะครับ ยามเฝ้า ยามเฝ้าบ้านของเรานะครับ เมินเมินถ้าไม่สนใจไม่สนใจ อันนี้ก็เป็น อันนี้เพาะ ต้นไผ่ยักษ์นะครับ แม่บ้านได้เมล็ดพันธุ์นะครับมาก็เพาะต้นไผ่ยักษ์ แล้วก็มี ต้นผักหวานป่า แคนตัสเราก็มีครับ หลากหลายครับ ไม้ประดับเราก็ชอบนะครับ ขอให้เป็นไม้เราชอบหมด อันนี้ขึ้นเองนะครับ ตอนนี้กำลังฮิตเลย ฟ้าทลายโจรนะครับ ก็มี เป็นจะบอกว่าเป็นวัชพืชตอนนี้วัชพืชมีประโยชน์ อันนี้ก็มีครับสับปะรดนะครับ สับปะรด ซื้อมาลองลองเพาะ เราต้องลองผลไม้แล้วก็มีนะครับ หลากหลายคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ขอให้หายคิดถึงกันนะครับ ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ แล้วเราพบกันใหม่นะครับ ครับผม สวัสดีครับ